ดูสิคะวันนี้เปิดเทอม สาวน้อยของเรา โอ้โอ เอาผ้าห่ม คลุมหัวซะแล้ว แม่ยังไม่ได้เรียกนะเนี่ย เอาผ้าคลุมหัวซะแล้ว สาวน้อยของเราอยากจะไปโรงเรียนหรือเปล่านะ บรรยากาศก็เป็นใจนะคะวันเปิดเทอมฝนก็ตกอีกต่างหาก ดูสิคะ โอ้ยจะตื่นนอนกี่โมงเนี่ยจะ7 โมงแล้วนะคะ เกือบจะ7 โมงแล้วนะคะ วันนี้ น้องจ๊ะจ๋า ขึ้นประถม1นะคะเป็นพี่ประถมแล้วนะไม่ใช่น้องอนุบาลเหมือนเดิมแล้วนะคะ ต้องรีบลุกขึ้นมา ไปล้างหน้าแปรงฟันแต่งตัว เพราะว่าวันนี้จะได้เข้าแถวกับพี่ๆประถมแล้ว เดี๋ยวไปสาย โดนยืนหน้าเสาธงไม่รู้ด้วยนะ วันนี้มีอะไรใหม่บ้างเนี่ยที่จะไปโรงเรียนเนี่ย มีชุดใหม่ มีกระเป๋าใหม่มีรองเท้าใหม่ ไปโรงเรียน นี่จะตื่นนอนกี่โมงเนี่ย เอาผ้าเอามือปิดหน้าใหญ่เลยนะคะ เมื่อวานนะ วันอาทิตย์พาไปเที่ยวสวนน้ำมาแล้วเรียบร้อยแล้วนะ มีแรงไปโรงเรียนแล้ว พร้อมจะไปโรงเรียนแล้วยังคะน้องจ๊ะจ๋า พร้อมแล้วยังคะคนสวยตื่นแล้วลูก เป็นเด็กขี้เซามากเลยนะ แต่ถ้าไม่มีคน นอนอยู่ด้วยนะคะ ก็รีบลุกขึ้นมาเลยค่ะตอนเช้า เพราะว่าอยู่คนเดียวไม่ได้กลัวผี เดินยังลูก ไป ลุกขึ้นนั่งก่อนเร็ว ลุกขึ้นนั่งก่อน อ๋อลุกขึ้นนั่งแล้วค่ะ แต่ว่ายังลืมตาไม่ขึ้นนะคะ พร้อมแล้วยังคะ เรื่องนี้หน้าขึ้นหน่อยเร็ว ยิ้มหน่อยสู้สู้สู้ก่อนยก2 นิ้วกันเร็ว ยก2 นิ้วกันเร็วสู้สู้2 นิ้วสู้สู้เร็วสู้สู้เร็ว เร็วสู้สู้ <laughs> สู้สู้หน่อยนะ วันนี้ไปโรงเรียนวันแรกนะคะ จะ7 โมงแล้ว แต่งตัวแปรงฟันกินข้าวเรียบร้อยแล้วใช่ไหม วันนี้เตรียมพร้อมจะไปโรงเรียนแล้วใช่ไหมคะ แล้วอยู่ป.1 จะให้แม่ไปส่งที่ห้องหรือเปล่าเนี่ย
หนูยังไม่รู้ห้อง
หนูยังไม่รู้อยู่ห้องไหน ให้แม่ไปส่งไหมคะ ส่งวันเดียวนะพรุ่งนี้ไปเองนะ เดี๋ยวจะพาไปที่ห้องก่อน ดีไหมคะ เอาล่ะ วันนี้
ขอลาไปก่อนนะคะ
เปิดเทอมวันแรกตั้งใจเรียนนะคะ เอาล่ะงั้นก็เรา ลาไปก่อน บ๊ายบาย